ผลหวยลาวประจำงวดวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ก่อนอื่นขอรบกวนเมตตากดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยลาวทุกงวดนะครับ ผลหวยลาวประจำงวดวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ เลข ห้า ตัวตรงออก ห้าสามหนึ่งเจ็ดห้า ห้าสามหนึ่งเจ็ดห้า เลข สี่ ตัวออก สามหนึ่งเจ็ดห้า สามหนึ่งเจ็ดห้า เลข สอง ตัวบนออก เจ็ดห้า เจ็ดห้า เลข สอง ตัวล่างออก สามหนึ่ง สามหนึ่ง ฟังอีกครั้งนะครับ เลข สอง ตัวบนออก เจ็ดห้า เจ็ดห้า เลข สอง ตัวล่างออก สามหนึ่ง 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 ครับ